สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชาว trickroom อีกแล้วนะครับ ในศึกโปเกมอน GYM Battle นะครับผม ฝั่งซ้ายเป็นคุณตูนครับ มาใน deck ของ บาชาโมนะครับ บาชาโมกับโซโลอาร์คนะครับ ฝั่งขวาเป็นซีเก้งครับ โอ้โชว์อะไรไม่รู้ครับ เล่น deck โอลองเกะครับ เหมือนโชว์ว่ามือดีมากครับ แต่ได้เริ่ม ก่อนหรือเปล่า คุณตูนใช้ลิเลียไปนะครับ ติด พลังงานมืดกับ ผ้าคลุมฮีโร่ให้จันคำรนเลยเหรอ ไปติดทำไมครับนั่นน่ะ เรามาแล้วครับ ไก่น้อยครับ เรียกมา2ตัวนะ ต้องดูครับว่ามือไปต่อได้หรือเปล่า แล้วจะทำยังไงต่อ แล้วผ่านเลยครับ เข้า turn ซีเก้งครับ ลงลิงครับ มีลิงครับตอนนี้ แล้วใช้ลิเลียบ้างครับ แต่เป็นลิเลีย ที่หรูกว่านะครับ ลิเลีย SR ดูว่า เกมจะมันขนาดไหน ฝั่งซีเก้งครับลุ้นครับ ขอโปรฟินครับ จะดีมากครับ โปรฟินกับโบทาวอะไรก็ได้ครับตอนนี้ โอ้โห แล้วมาเลยครับ โปรฟินครับ ยูกิครับ วางยูกิก่อน แล้วใช้โปรฟินครับ เลือกโปเกมอนเลือดไม่เกิน70นะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ วางลงบน bench เลย 2 ตัวนะครับ สูงสุด 2 ตัว น่าจะเอาเบโลบา2ตัวครับ เรียบร้อยครับ ตั้งบอร์ด แป๊บเดียวนะครับ ตั้งบอร์ดได้ครับ ลิเลียใบเดียวได้เต็มบอร์ดเลยนะครับ เราเหมือนจะผ่านเลยครับ โดนเข้า turn จั่วครับ โตเป็นไก่ครับ แล้ว ติดพลังงานไปที่จันคารนอีก1ใบครับ แต่ยังตีไม่ได้นะครับ จันคารนนี่ ต้องใช้ 3G ตีนะครับ แล้วผ่านครับ โอ้โห แล้วถ้า ซีเก้งเนี่ย โตมาตีเลยนี่ก็ ลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะ ผมจะเลือกเป็นกล่องลับนะ บนมือก็มีนาจโมนะ มีไอเทมติด สเตเดียมก็พร้อมนะครับ จริงๆก็ ปูบอร์ดขนาดนี้ยังไม่ต้องใช้กล่องลับก็ได้ครับ อาจจะโตแล้วซัดเลย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ พอตีไปนี่ถ้าจันจำลน สั่งตายเนี่ยตายคู่นะครับ ถึงจะเลือด 330 ก็เถอะฮะจากพระคุมิโร่บวกอีก100นะ ถ้าโดนตี180เลือดก็เหลือน้อยนะครับเลือดไม่ถึง200ถ้ากดสั่งตายก็ตายคู่ครับ แล้วโตเป็น โอลองเกะ EX นะครับใช้ลูกอมประหลาดนะครับ แล้วติดยังไง ติดลูกโป่งครับไปที่กระต่ายครับ โอลองเกะใส่กระต่ายครับ แล้วตีนะครับ180ครับ เอาจริงๆนะถ้า ไม่ติดผ้าคลุมฮีโร่ให้จันกำหลนนี่น่าจะ ตัวอื่นน่าจะรอดนะครับ จั่วเป็นลิเลีย แปะสเตเดียมก่อนนะครับ แล้วติด Reversal Energy ครับแล้วกดลิเลียเลย Reversal Energy นะครับถ้าติด ถ้าไพ่ตามอยู่นะครับติดให้กับโปเกมอน ไม่มีกฎนะครับ ที่เป็นวิวัฒนาการจะเป็น จี้ทุกสีนะครับ3ลูกครับ แต่ว่าถ้าติด แบบนี้จะเป็น พลังงานไร้สี1ลูกนะครับ เหมือนจะอยากได้บาชาโม่นะครับแล้วโตเป็น นี่นะครับ ไก่ครับไก่ <laughs> จำชื่อไม่ได้ครับ มันมีอะไรอะ วาคาชาโม่เหรอ แล้วติดแผ่น Evolution แล้ว สั่งตายเลยครับอ้าวตายคู่นะครับโอ้ไปครับ ชิปหายนะครับ ชิปหายการช่างครับตอนนี้จะทำยังไง เอาตัวเลือดไม่เต็มครับขึ้นไป ฝั่งสีเก้งก็เลือกมาเป็น กระต่ายครับ ได้2ไพ่เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่า เละตุ้มเป๊ะครับฝั่งคุณตูนครับ มาดูฝั่งสีเก้งบ้างนะครับ ว่าจะทำยังไง ใช้เปเปอร์ครับ รอบนี้อาจจะใช้กล่องลับจริงๆครับ เพราะว่าต้องการเป็น พวก stadium นะครับ เราเลือกเป็นกล่องลับกับ Machine Devolution นะครับ หรือดิสม่วงนั่นเองนะครับ แล้ว ใช้ครับ ทิ้งเป็นอะไรดี ทิ้งเป็น ซูโบมิ มาชิมาชิระครับ แล้วก็เป็น Evolution นะครับ หาครับ ไอเทมติด Support แล้วก็ Stadium นะครับ อย่างละ1ใบขึ้นมือนะครับ ใบแรกก็เป็นลูกอมครับ ยิมสไปทาว ลิเลีย ไอเทมติดเหมือนจะไม่มีแล้วครับ ดูจาก ท่าทางนี่น่าจะรีบโตเลยครับ โตสู้ไปดีกว่านะครับ เพราะว่าฝั่ง คุณตูนนี่ไม่โตนะครับ โตเป็นโอลงเกะครับ จากลูกอมประหลาดอีกแล้วนะครับ ไก่ล่าง1 2ตัวครับ ค่อนข้างลำบากแล้วครับ เทิร์นเมื่อกี้ได้โตไก่ยังพอโอเคอยู่นะครับ แต่ได้โตแค่ล่าง1ครับ ก็เลยลำบากหน่อยครับ เราจะตีเลยหรือเปล่า แล้วตีเลยครับ180ครับ เอา30ตัวข้างหลังนะครับ ไหนครับไก่ตัวไหนครับ มีพลังงานนะครับใช้ภาชนะครับทิ้งพลังงานมืดนะครับหาพลังงานพื้นฐาน2ใบสูงสุดนะครับ สูงสุด2ใบขึ้นมือแล้วเลือกเป็น ไฟกับมืดครับ แล้วยังไงจะได้โตหรือเปล่า ฝั่งนู้นก็ถือ Devolution รอแล้วครับ ติดพลังงานไฟครับ จะบอกนะว่าใน deck ไม่มี Hyper Ball ครับ ใช้เปเปอร์ครับ มีนะครับ มี Hyper Ball แต่ว่า เหมือนจะอยากได้นกจั่วหรือเปล่านะ นกจั่ว ก็จะได้จั่ว แต่จะได้โตหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะครับ ลูกอมอะไรก็ พร้อมทุกอย่างครับ Hyper Ball มีลูกเดียวครับ คิดนานเลยครับตอนนี้ ถ้าตีไปก็ค่อนข้างเสี่ยงครับ ที่จะโดน Devolution ครับ แต่จะให้ทำยังไงได้ครับ เทิร์นหน้า เขามีพลังงานนะครับ ของฝั่งคุณซีเก้งมีเปพร้อมแล้วที่จะเก็บพลังงานจากในกองทิ้งครับ อย่าบอกนะเลือกเป็น อย่าบอกนะเลือกเป็น กี้เหมือนเห็น เรียง อย่าบอกนะว่าจะเป็นโปรฟิน ถ้าตีเป็น โตแล้วตีเลยจะดีกว่าหรือเปล่าครับ อย่างน้อย ฝั่งนั้นนี่เหลือแค่โอลงเกะตัวเดียวนะครับ แต่ก็อาจจะมี หมีโผล่มาท้ายเกมนะครับ พวกกระจิกมะ คิดครับจะเอาอะไร Hyper Ball ก็ ถ้าเอา Hyper Ball ก็ได้ตีนะครับ เราเลือกเป็นโปรฟินละกันครับ โอ้โห การตัดสินใจครับ ฝั่งนู้นบอก โอเค เราก็จะโดนตีนะครับ แล้วจะหนีเหรอ ไม่รู้ว่าจะยังไงล่ะครับ แต่มีโซโลอาร์คอยู่บนมือนะ จะเอาโซเรือขึ้นไปเลยครับ ตอนนี้น่าจะ ค่อนข้างหนักครับสำหรับคุณตูนครับ ไม่มีตัวไหนที่จะ ไหวสักตัวครับ โอ้โห บอสเต็มมือ <laughs> เพิ่งเห็นนะครับ แล้วผ่านเลยหรือเปล่า ผ่านเลยครับ ฝั่งซีเก้งบอกว่า โอ้โห หวานเจี๊ยบ เสิร์ชจากยิมสไปร์ทาวครับ เลือกมาเป็นเบโลบาครับแล้วลงเลย ใช้เปเปอร์ครับ เลือกเป็น Hyper Ball ครับ เหมือนจะโตเป็นยูกิหรือเปล่า Hyper Ball ครับทิ้ง ชาลิทัตสึครับ กับอีกตัวน่าจะเป็นนันจโมนะ เลือกมาเป็นยูกิเมนุโกะครับ เราโตเลย หลังจากนั้น ใช้คันเบดครับเก็บ โอ้โห ลูกอมใช้ไปแล้ว2ใบนะครับ เลือกเก็บเป็นโอลงเกก มาชิมิชิระแล้วก็พลังงานมืดนะครับ อย่าบอกนะว่าใส่ลูกอม3ใบนะครับ ขอดูบนมือก่อนครับ ใช้ไปครับหยิบเป็นมาชิมิชิระครับโอ้โห แล้วตีเลยครับ30ใส่ ตัวนี้นะครับ ไก่ล่างหนึ่ง แล้วจั่วครับโอ้โห ได้เป็นนันจาโมครับ ติด พลังงานไฟแล้วก็ นันจาโมไปเลยครับ แล้วมาแล้วครับไก่ครับไก่มาแล้วครับ แล้วจั่วเกินครับจั่วเกินครับโอ้โห นี่ ชูนิ้วกลางให้กล้องด้วยครับบอกว่า แล้วไงแล้วไงแล้วไงโอ้โหไม่ควรทำตามนะครับแบบนี้โอ้โห แล้วจั่วมาบอกเลยว่าเราใช้ยิมสไปตาวต่อครับ แล้วสับ เหมือนจะไม่รอดแล้วครับ ถ้าตีไปแล้วฝั่งนั้นมีพลังงาน ติดให้มาชิมาชิระอีก อาจจะเดี้ยงละครับ ใช้ความสามารถบาชาโมครับพลังงานจากในกองทิ้งติดให้โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบครับ1ใบ เอ้าแล้วไม่ตีครับไม่ตีเอายังไงล่ะเนี่ย ไม่ตีซะด้วยครับ แข็งข้อแล้วครับโอ้โหแล้วฝั่งนู้น โตเป็นกระต่ายครับ โยนใส่ตัวหลังครับ20ครับ ยิมสไปร์ทาวครับ โอ้โห ยังมีกิโมครับอยู่ในเด็ก เยอะแยะครับเพราะว่าใช้ ลูกอมโตทั้งหมดนะครับ แล้วตีเลยครับ180ครับอ้าว ไม่ตีแบบนี้ขอตีเองเลยละกันนะครับ น่าจะไม่เอาอะไรแล้วครับคุณตูนครับ พอกันทีครับ วาง damage โอ้โห แล้วจั่วเข้า turn ครับโอ้โหอะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันนี่ แล้วใช้ลิเลียครับ คุณซีเก้งพูดอะไรไม่รู้ครับ อารมณ์ว่าเดี๋ยวแกเจอฉันแน่อะไรเงี้ยครับ มีชี้นิ้วชี้มือครับ แล้วจั่ว6ใบครับ ไหนครับ โอ้โหมีแต่บอสครับ อ่ะ โฟฟินมาเอา จะเรียกตัวอะไรครับ ไม่มีนะครับ ใช้ไฮเปอร์บอลทิ้งอะไร เหมือนทิ้งเป็นโซโลอาร์คกับนันจโมครับ มีพลังงานอยู่นะครับแต่ว่าบนมือเนี่ยไม่มีนะ ฝั่งคุณซีเก้งเนี่ยแค่ หาบอส ถ้าฝั่งคุณตูนหนีนะครับฝั่งซีเก้งแค่หาบอส หรือก็เอาดิงโยนนี่แหละแล้วก็ตีเลยก็อาจจะจบนะครับ ไฮบอลจะเลือกอะไรครับ เหมือนในเด็กจะไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณซีเก้งก็นั่งรอต่อไปครับ จะเลือกมาหรือเปล่า บอกเลยว่า ดูตามสถานการณ์ตอนนี้แล้ว ไม่ทันนะครับถ้า จะกลับมา โดน damage ค่อนข้างเยอะครับ ฝั่งคุณซีเก้งโยน damage มาแล้วตีก็ชนะนะครับ ตีเฉยๆยังชนะเลยครับเนี่ย <laughs> แล้วเลือกมาเป็น มาชิมาชิระครับ แล้วยังไง ติดพลังงานมืดครับ โอ้โห จริงๆก็ไม่รอดนะครับ โยนตัวไหนก็มีค่าเท่ากันหรือเปล่า แต่เลือกโยนไปที่ลิงครับ แล้วตีเลยครับ หรือเปล่า200มาตีเอาตอนนี้บอกเลยว่าไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้แค่ ตีให้มันจบๆไปครับ อ้าว สีเกมบอกขอเล่นแป๊บหนึ่งครับ เหมือนเถียงกัน เอ้ย คุยอะไรกัน มีบอสไหม มีบอสไหม เอา ชี้อะไรกันก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห สีเกมบอกตีลิงแล้วกันนะ แล้ว มาชิมาชิระครับโยนแล้วก็ตีครับ โอ้โห จบเกมครับผม
พี่ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่อง trickroom หน่อยได้ไหม